สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับพบกับผมกรเมืองตากนะครับวันนี้เรามาดูของเครื่องรางแห่งความรักนะครับ เห็นนะฮะ เป็นเนื้อผงที่กอดกันนะครับอินคู่รักอินล้านนานะครับ อิน เป็น รูปลักษณ์ ผู้ชายผู้หญิงกอดกันนะถือว่าเป็น เครื่องรางแห่งความรักเครื่องรางสร้างโลกนะครับ ฝากติดตาม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากด้วยนะครับผม ลูกค้าในประเทศและต่างประเทศทักทาย 0625925681 นะครับ แอดไลน์มาเป็นเบอร์เดียวกันนะครับผมหรือว่าทักทายโทรมาได้นะครับ นี่นะฮะไม่ธรรมดาแน่นอนแบบนี้หายากนะครับ นี่นะฮะแล้วก็จะมีสอดตะกรุดนะครับ สอดตะกรุดหัวใจไว้นะครับเป็นอินคู่รักเนื้อผงนะครับ ก็ปิด ลงทองนะครับ นะฮะลงทองไว้ด้วย อย่างนี้นี่ จะเด่นในทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมครับ นี่ฮะ เก่าคลึกเลยฮะ ที่มีคุณอนันต์ในตัวนะครับให้ความรักแบบนี้นะฮะ เป็นผงว่าน นี่นะฮะ ถ้ามีคาถาที่บูชาที่ถูกต้องก็จะ สำลิดผลได้ง่ายครับพวกนี้ คาถาอิน รู้สึกว่าจะเคยลงในร้านไว้นะครับลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ ร้านกรเมืองตาก1กรเมืองตาก2นะครับ แล้วก็เครื่องรางเมืองตากนะครับในเพจนี่นะฮะ ลาน อย่างนี้เป็นแบบ เสน่ห์ในด้านความรักแน่นอนครับ อธิบายไม่ถูกนะครับ นี่นะฮะ เป็นผู้ชายผู้หญิงกอดกันนะครับพอรักกัน ถือว่าเป็น เหมือนอินจันนะครับถือว่าแบบผู้สร้างโลกอะ แบบนี้ จะเด่นในทางเมตตาแน่นอนนะครับผม นะฮะอ๋อ มีสอดตะกรุดด้วยนะครับแบบนี้ เป็นตะกรุดหัวใจธาตุไว้นะครับความรัก เครื่องรางแบบนี้ไม่ค่อยมีมาให้ลงบ่อยๆนะครับ ก็เคยมีลงเป็น เนื้องาแกะลงไปให้ดูเพื่อนเพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับใน EP ก่อนๆที่ลงไว้นะครับผม นี่นะฮะ เป็นเนื้อผงอาถรรพ์ ผงว่านผงอาถรรพ์หลายๆ ทางเสน่ห์มงคลนะครับ เสน่ห์เมตตามงคลบูชาได้ถูก ตามตำรับตำราเดิมก็จะสำลิดผลได้ง่ายนะครับ เป็นเรื่องความรักครับผม ความรักความเมตตาค้าขายนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตาม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆนะครับ อย่างแบบนี้ ไม่เคยเห็นมาก่อนก็เห็นนี่นะฮะได้เห็นจะไม่พลาดคลิปนะครับ บางครั้งท่านอาจจะรอทั้งชีวิตนะครับ บางคลิปนะครับ ถ้ามีประโยชน์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดแชร์ให้นะครับ ลูกค้าในประเทศต่างประเทศทักทาย 0625925681 นะครับ ผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม หรือว่าสอบถามคอมเมนต์ได้นะครับผม งดดราม่านะครับ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม